มีเส้นเลือดฝอยบนขาหรือมีเส้นเลือดใหญ่ๆ อีทงไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว เสียดายที่ไม่ได้เห็นวิดีโอของหมอคนนี้เร็วกว่านี้
เส้นเลือดขอด นานกว่า ห้า ปีรักษาไม่หาย เดี๋ยวจะสอนวิธีนี้ เสียเงินอาหารเช้ามือเดียว ถ้าไม่เชื่อเพราะราคาถูก ต้องใช้เงินเป็นพันเป็นหมื่น เราก็ไม่ห้ามคุณ ยังไงเงินก็เป็นเงินของคุณ ไม่ใช่ของเรา ฉันพบคนไข้ที่เส้นเลือดมากเกินไป ขอดจะชักช้าโดยไม่ใส่ใจ จนส่วนล่างเจ็บเหมือนแท่งเข็ม บวมคันมากแสบร้อน น่องชาเหมือนไม่มีความรู้สึก จริงๆ แล้วลองใช้อันนี้ดูได้นะ สเปรย์ฉีดประคบเย็นรักษาเส้นเลือดขอด ฉีดบริเวณที่ที่มีเส้นเลือดขอด ถูกลงบันทึกเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ คุณภาพที่ดีเยี่ยมจึงมั่นใจว่าได้ผลดี สารสกัดสมุนไพรประคบเย็น นานาชนิด พัฒนาขึ้นมาเพื่อรักษาเส้นเลือดขอด ฉีดแล้วทาซึมเข้าที่หลอดเลือดอย่างล้ำลึก ง่ายและสะดวกจะส่งโดยตรงจากแบรนด์ ไม่ต้องเสียเงินเปล่าๆ รีบคลิกวิดีโอด้านล่าง เพื่อดูรายละเอียดเถอะ